สวัสดีครับ
iPad แม่งพังไอ้สัส
ไอ้ตังมาพอดีเลยน้องพี่พี่มีเรื่องจะคุยกับมึงพอดีเลยกูเจอกูเจอพวกเดียวมึงแล้วเนี่ยกูกำลังจะอัดคลิปเลยเนี่ยเนี่ยแล้วมึงมาพอดีเลยมานี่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 กูเจอพวกเดียวมึงละกูจะทำคลิปตอบคำถามน้องรอแป๊บนึงกูเข้าเกมก่อน
อะไรวะพี่ ทำไมวะ พวกอะไรวะพี่ ผมว่าผมจะไม่เชื่อมอะไรเผื่อขายรหัสไอ้เชี่ยแม่งกู้ไม่ได้ไอ้สัส
เรียบร้อยน้องทำใจซียูเกน
แล้วผมก็ปั้นตัวใหม่อะพี่คิดดูดิปั้นตัวใหม่ในมือถืออะดีนะมือถือผมซื้อปีนี้ไง
โอ้โหแล้วเอาแล้วเซิร์ฟสามงี้มึงก็ไม่เล่นนะเด็กอย่างเงี้ย
หมื่นห้าไงมันเลยแรงไอ้เชี่ยเล่นเกมนี้สบายอะเออมาเล่นเกมนี้สบายจัดเลยแบบว่าแรมโคตรโหดอะ
งี้ ไม่อย่างงี้มึงก็ไม่เล่นเซิร์ฟสามกับกูเด็ใช่ไหม
ฮะ
อย่างงี้มึงจะได้เล่นเซิร์ฟสามกับกูไหมเนี่ย
ได้เล่นอยู่แต่ต้องปั้นตัวใหม่มันต้องใช้เวลาต้อง iPad อะมันต้องใช้ตังค์แล้วมันต้องใช้เวลาในการซ่อม
อ่าโอเคโอเคเอามาอัดคลิปกับกูก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยดีนะโทรศัพท์แม่ง
สวัสดีคุณดี <laughs> มึงอย่าเพิ่งดิ ก่อนคลิปก่อนมึงนั่งเงียบๆก่อนสวัสดีคุณดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ที่ผมเปิดหน้าเนี่ยผมจะมากวนส้นตีนคนอื่นนะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวบอกเนื้อหาคอนเทนต์วันนี้ก่อนเลยก็คือคอนเทนต์เนี้ยอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่สั้นนะครับผมก็เลยจะมาตอบคำถามวิดีโอคลิปนี้ให้มันยาวขึ้นด้วยนะครับคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์เติมอันไหนคุ้มสุดนะที่แบบแนะนำให้เติมนะครับประมาณนี้นะเติมแบบงบประหยัดประหยัดแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคอนเทนต์ใครที่อยากดูคอนเทนต์นะครับก็ข้ามไปเลยข้ามไปสักช่วงไม่รู้กี่ทีอ่ะเออกดข้ามไปแต่ช่วงนี้เป็นช่วงผมขอตอบคำถามก่อนแล้วขอกวนส้นตีนนิดนึง <laughs> เออขอกวนตีนนิดนึงขอตอบคำถามด้วยเพราะดูผมดูทรงแล้วไอ้พวกอ่านหนังสือน้อยพวกเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดงั้นไม่ได้
เหมือนมึงเหวออะ
คนกลุ่มนี้อ่าเรียกงี้ดีกว่าคงจะต้องให้ผมมานั่งตอบในคลิปแหละเพราะดูทรงถ้าตอบในเม้นต์หรืออะไรเงี้ยอ่านยาวเกินขี้เกียจอ่าน อืม
มองไอ้โดนหน้าโอ้ย
ไม่ค่อยชอบอ่านไงมันยาวไปชอบให้คนมานั่งพูดให้ฟังก็อืมอีกทีนึงอืมอืมหัวเกรียนหน้าตบ
มองไอ้โดนหน้าโอ้ย
<laughs> หมายถึงหัวในตัวละครในเกมผมนะอืมแม่งแบบอืม อืมก็คลิป อี พี ที่เท่าไหร่วะผมขอไปดูก่อนลืมละก็คลิปประมาณ อี พี แปดอ่ะคลิป อี พี แปด ส่วน อี พี เก้า ที่ผมไม่มาตอบก็เพราะว่า อี พี เก้า เนี่ยมันเป็นคลิปเนื้อหาคอนเทนต์ที่แบบอยู่ในเอ่อคอนเทนต์เดียวกันเออแล้วมันนานมันนานถ้าเกิดผมมานั่งตอบเนี่ยน่าจะแบบเปื่อยผมก็เลยมาตอบ อี พี นี้เลยแล้วกันนะครับใครอยากเข้าคอนเทนต์เหมือนเดิมนะข้ามข้ามไปเลยอ่ะผมจะมานั่งตอบให้นะครับคือเอาผมผมไม่เลื่อนเม้นต์ผมไม่เลื่อนก็คือผมจะมานั่งตอบคำถามเรื่องไอ้นี่สายฟรียังไงวะแม่งก็คือสายเติมคือผมมาผิดเองแหละอืมอันนี้ผมผิดเองแหละที่ผมไม่ยอมพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมอะเติมอะไรไปบ้างอยู่ดีผมเข้าเนื้อหาไปเลยว่าเนี่ยผมเติมอย่างนี้ผมเติมอย่างนี้คือที่ผมเข้าเนื้อหานั้นก่อนเลยก็เพราะว่าผมจะให้ดูไงว่าตัวผมเนี้ยเติมอะไรไปบ้างคือมันจะได้ไม่มีคำพูดทีหลังไงว่าเอ้าพี่ ซี พี เท่านี้มาทำคลิปคอนเทนต์สายฟรีแต่พี่มึงเสือกเติมเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ อืมอืม หัวผมเกรียนหน้าตบไง
เป็นอะไรกัน
แล้วแบบว่า <laughs> แล้วแบบว่าเออดูไม่จบไงรีบพิมพ์ไงรีบพิมพ์จัดแล้วส่วนหนึ่งอะผมผมผิดด้วยแหละผมผิดด้วยที่ผมแบบไม่ยอมพูดให้มันแบบเออเป็นหัวข้อให้เข้าใจแบบเหมือนเรียบเรียบเรียงหัวข้อหรืออะไรเงี้ยคือส่วนตัวผมคิดว่าแบบคนมันอาจจะแบบมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแล้วก็คิดตามอะไรอย่างงี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมโอเคมันก็เป็นมีบางกลุ่มที่แบบเออต้องมานั่งแบบทีละบรรทัดทีละบรรทัดอะเนาะโอเคผมลืมไปไงโอเคเดี๋ยวผมมานั่งตอบคลิปนี้ให้เลยแล้วกันก็คือคอนเทนต์นั้นน่ะ <laughs> อะไรน้องอะไรน้องอย่าพูดอะไรมึงอย่าพูดอะไรฮะหรอวะมึงจะพูดอะไร
จะจะ อะ อัดยัง อ๋อ sorry
นั่นอย่างกูอ่านอยู่เนี่ยอ๋อกูนึกว่าจะพูดอะไรก็คือคอนเทนต์นั้นน่ะเออถ้าเกิดใครดูจบถ้าเกิดใครดูจบนะผมมองว่าคนเราถ้าเกิดมีเอ่อความคิดเฮ้ยอย่าเรียกงั้นเรียกว่าอะไรดีวะแบบวิเคราะห์ได้เออพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าวิเคราะห์ได้มันก็
วิจารณญาณในการรับชมนี่
เออใช่ใช่คือผมผิดเองแหละที่ตั้งแต่หนึ่งนาทีเนี่ยเปิดคลิปมาเนี่ยผมก็มาพูดเลยว่า
เล่นไม่ขาดแต่ไม่ขยันอ่ะ
เนี่ยผมก็มาเออเคียเปิดอะไปดูเองแล้วกันคือผมพูดมาเลยว่าเนี่ยผมมาเติมไอ้นี่ไปบ้างแล้วเติม season pass เติมไอ้นี่ไปบ้างแล้วอะไรอย่างงี้เออผมผิดเองแหละที่ผมอธิบายตรงนั้นไปก่อนเลยก็เพราะว่า ผมอยากให้รู้ไงว่าผมเนี่ยเติมไปเท่าไหร่เออประมาณนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะมีคำตอบทีหลังว่าเอ้ยเนี่ยทำคลิปสายฟรีแต่มึงเติมนี่ ซี พี มึงได้เท่าเอ้ยแต้มมึงได้เท่านี้ก็มึงเติมนี่อะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คืออธิบายไปแล้วแล้วถ้าเกิดดูมาจนถึงประมาณสี่นาทีนะอ่ะเราไปดูกันว่าสายฟรีเนี่ยควรทำอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับก็อ่ะอ่ะเนี่ยถ้าดูมาถึงตอนนี้นะผมก็พูดอยู่แล้วนะสายฟรีอ่ะควรทำอะไรบ้าง
โหพูดแล้วขึ้นไอสัตว์เอ้ย
อืมอืมอืม
ไอสัตว์ได้ยินชัดป่ะ
ไอ้ตังน้องผมชื่อตังนะน้องผมชื่อตังอีกคนหนึ่งนะอยู่ในดิสไอ้ตังอยู่ปะน้อง
เอาพี่
กูเจอพวกเดียวกับมึงแล้ว
พวกอะไรพี่
ไอ้พวกที่ดูคลิปกูไม่จบนี่ไงเหมือนมึงอ่ะนี่ผมอันนี้ผมพูดผมไม่ได้ด่าคนดูนะผมบอกก่อนผมด่าน้องผมนะน้องผมแท้ๆเนี่ยนั่งเล่นกับกูทุกวันกูอธิบายกูอัดคลิปทุกวันเนี่ยมึงมาถามกูแต่มึงดูคลิปกูไม่จบอะตังมึงเอาไงวะน้องหื
โอ้โหก็ดิพี่
ก็ผมกอก็นี่ไงก็มึงกอเนี่ยแล้วมึงเป็นพวกแบบคีย์บอร์ดไวไหมเนี่ยอะดูไม่จบเนี่ยมึงเป็นไหมเนี่ยมึงอย่าเป็นนะมึงอย่าเป็นนะ
ไม่ใช่ผม
หืมหืม
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนไอสัตว์
เนี่ยมึงเห็นหัวกินเกียนกูไหมกูจะเสียงมึงได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้มึงได้ยินเสียงมาน้องกูเจ็บกูเจ็บมือแล้วเนี่ยโอ้โห
ใช่ผมไหมพี่
กูเจ็บมือเนี่ย
หัวแดงนะผมว่าหัวแดงแป๊ด
เออมึงได้ยินเสียงไหมมึงอย่าพิมพ์ไวนะน้องอย่าพิมพ์ไวนะเข้าใจปะน้องผมไอ้นี่ผมพูดกับน้องผมนะน้องผมแม่งก็อันนี้ผมสาบานเลยให้ตายเลยไม่ได้พูดเล่นนะน้องกูแม่งก็ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยอยู่กับกูมานะดูคลิปกูไม่จบกูทำคลิปลงไปแล้วอึ๊บอึ๊บแล้วก็พี่ทำไงอะผมเห็นพี่คลิปพี่เป็นอย่างนี้ทำไมผมไม่ได้อย่างพี่วะเอาเอาฮัลโหลน้องกูทำคลิปบอกแล้วในคลิปก็มีไงมึงดูยังน้องบอกดูแล้วพี่ดูแล้วดูแล้วกูก็งงกูสอนไปแล้วสรุปไปมาแม่งมายอมแล้วว่าแม่งดูไม่จบมึงเอาไงวะน้องเอาไงวะหึมึงเอาไงน้อง
ได้ยิน ดูให้ดูท้ายต้องดูใหม่ดิ
หื หงุดหงิดเลยน้องหงุดหงิดกับมึงเลยว่ามึงเอาไงวะน้องโอเคน้องทีหลังดูให้จบนะเข้าใจปะ
ได้เลยพี่ชาย
เออแล้วมืออย่าไวมืออย่าไวส่วนผมก็โอเคครับก็ผมจะต้องปรับปรุงนะครับหลังจากนี้ผมจะต้องแบบว่าขอโทษคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับหลังจากนี้ผมจะเรียบเรียงเนื้อหาอะไรให้มันแบบดียิ่งขึ้นนะครับจะต้องสอนตั้งแต่กอไก่ขอไข่ขอไข่ขอควายขอคนขอระฆังงองูไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละ step นะครับจะไม่เอ่อจะไม่มาแบบให้คุณผู้ชมแบบมานั่งคิดเองคือผมต้องจูงอ่ะอืมนะครับผมก็ขอโทษด้วยกันนะครับครับทีหลังผมจะจูงนะครับจะไม่ให้คิดเองแล้วนะครับจะจูง
เฮ้ยมึงยังดมกาวอยู่อีกเหรอ
โอเคพอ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 ไอ้เหี้ยเข้าสู่เนื้อหาดีกว่าโอเคผมถือว่าผมตอบประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่รู้จะผมก็เป็นคนกวนส้นตีนด้วยเนาะไม่รู้จะตอบอะไรดีผมรู้สึกว่าผมเชื่อเลยผมเชื่อเลยผมตอบอะไรเป็นในเนี่ยเนี่ยในเม้นต์ผมเนี่ยผมตอบไปแล้วตอบไปทุกอย่างแล้วแต่คือผมมองว่าไม่อ่านหรอกผมเชื่อไม่อ่านคงไม่เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วมือมันร้อนอ่ะมือมันร้อนอ่ะมันแบบดูเอ้ยหนึ่งนาทีเอ้ยกดไอ้กดข้ามกดข้ามกดข้ามอุ้ยเจอตอนเหี้ยพิมพ์อืมโอเคเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับผมไปตัด อ่าโอเคครับผู้ชมเรากลับมาเป็นคนปกติแล้วนะครับตอนนี้เราเลิกกวนส้นตีนแล้วนะครับต่อจากนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เนื้อหาเอาขอเปิดเสียงเกมก่อนนะครับน้องอยู่ปะครับน้องน้องปอนครับ
ครับ
มาเรามาทำน้องหาคอนเทนต์ที่เขาพิมพ์กันครับก็คือคอนเทนต์เนื้อหาการเติมแบบประหยัดครับน้องแบบที่เรากำลังเติมอยู่เนี่ยนี่นะครับเติมแบบประหยัดนะครับดูชุดผมนะครับเติมแบบประหยัดซื้อนี่เลยครับอ่าแต้มพลังผมขึ้นแบบว่าเล่นอ่ะเนี่ยไม่เชื่อดูนะกดไปดูอันประวัติกันไอ้นี่ได้ปะวะประวัติอ่ะมันมีฉากที่แบบกูเป็น เอ็ม วี พี ไหมมันไม่มีบอกอะวะโถไม่มีบอกวะ
ขนาดในแรงเหรอ
เออใช่โถเซ็งเลยกดดูไม่ได้เอาง่ายนะครับทุกคนดูสถิติผมนะครับนี่นะครับแข่งลงแรงมาตั้งแต่ผมลงแรงมาเนี่ยนะครับชนะรัวๆเลยครับอันนี้ผมแบกนะผมแบกแต่น้องผมพลังเยอะกว่าผมนะเออนี่แต้มน้องผม หมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่เจอชุดของผมไปเนี่ยนี่ครับชุดผมอันนี้ผมเติมไปนะครับก็หลายบาทอยู่เอาแค่ชุดนี่ครับพลังเพิ่มขึ้นมาครับพลังเพิ่มขึ้นมาเป็น
นิดหน่อยนิดหน่อย
หมื่นห้าพัน ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่นห้าพัน แต่แรงกว่า หมื่นเจ็ดพัน ครับเพราะมีชุด
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
อ่าเข้าสู่เนื้อหาคอนเทนต์เอาดีๆดีกว่าว่าเลิกเลิกกวนตีละเลิกกวนตีละไอ้เหี้ยคลิปนี้กูเริ่มติดลมแล้วอ่ะครับผมคลิปนี้ก็เราจะมาคอนเทนต์เนื้อหานี่กันครับบอกวิธีการเติมที่แบบว่างบประหยัดนะครับผมใครที่แบบว่าเออที่กำลังแบบว่าผมจะเติมพี่แค่แบบห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้อาทิตย์ละสามร้อยเต็มที่ของผมอะไรอย่างเงี้ยแบบยังแบบน้องๆขอตังค์พ่อแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะที่แบบยังขอตังค์พ่อแม่อยู่แล้วยังแล้วเติมเกมแบบผมก็เป็นคือก็มันเป็นเงินเหลือจากที่แบบเราไปโรงเรียนไงเข้าใจปะไม่ผิดนะครับคือเรามีทรัพย์เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเราอยากเติมเท่าไหร่อะครับโอเคมาครับคุณผู้ชมมารับชมคลิปนี้ต่อคือ เติมในราคาประหยัดเนี่ยก็จะแนะนำนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ season pass นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเติมช่วงวันที่มาแรกๆนะครับยกตัวอย่างที่สมมติ season pass เพิ่งมาวันนี้เพิ่งมาวันนี้ผมแนะนำถ้าใครยังไม่ค่อยรีบนะก็รอเติมนู่นเลยครับรอเติมตอนจะหมด season ก็ได้เพราะว่าเรากดรับของได้ทีหลังเหมือนกันนะครับผมแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมพวกนี้ไม่ว่าพวกนี้หรอกทุกเกมแหละถ้าเราขยันเล่นทุกวันทุกวันเนี่ยมันเต็ม season pass อยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่เต็มนะครับถ้าเราเล่นทุกวันนะรับของทุกวันทำ quest ประจำวันทุกวันอะไรอย่างนี้มันเต็มแน่นอนนะครับ season pass อันดับแรกเลยครับก็แนะนำให้ซื้อนะก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณจำไม่ได้แล้วผมซื้อไปแล้วซ้ายฝั่งซ้ายนะครับคือเหมือนผมที่ผมซื้อเนี่ยสองร้อยน่าจะสองร้อยหกสิบเก้าก็คือจะได้แค่ season pass แต่ไม่ได้ปลดล็อกเลเวลนะไม่ได้ปลดล็อกเลเวลส่วนฝั่งขวาจะเป็นสามร้อยสี่สิบเก้าอันนี้สมมุตินะลืมสามร้อยน่าจะสามร้อยสี่สิบเก้าก็จะได้มาเลเวลยี่สิบเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดซื้อมาปุ๊บเราจะมาเลเวลที่ยี่สิบเลยจากศูนย์มาเลเวลยี่สิบเลยนะครับประมาณนี้คือจะเร็วกว่าคนอื่นมากอ่ะใครที่มีงบประมาณไหนก็เลือกเอานะครับต่อมาเติมอะไรอีกอ่ะต่อมาก็เนี่ยครับ login รายวันด้วยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเติมช่างมันนี่นะครับต้องทำด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอีกคลิปแยกแล้วกันแยกที่แบบว่าภายในหนึ่งวันต้องควรทำอะไรบ้างอ่ะเออประมาณนั้นนะนี่ครับเจอละการ์ดเสบียงอันนี้เติมมาคุ้มเหมือนกันไอสิ่งที่ผมพูดมาว่าเติมแล้วคุ้มเนี่ยพวกนี้จะบวกค่าพลังของเราหมดเลยนะครับอ่ะเช่นอันนี้สองอันนี้นะครับรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนรายสัปดาห์จะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทรายเดือนจะอยู่ที่สองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ลืมละนะครับก็จะได้ต่อวันนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นรายสัปดาห์เนี่ยได้ต่อวัน สองพันสี่ร้อย รายเดือนจะได้ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเราซื้อทั้งสองแพ็คเรารวมกันก็จะได้ สามพันหกร้อย นะครับและแถมเราจะได้เงินเติมมาด้วยฝั่งซ้ายรายสัปดาห์หนึ่งร้อยแปดสิบฝั่งขวารายเดือนสามร้อยจะได้เงินเติมอีกนะครับรวมเป็นสี่ร้อยแปดสิบไหมเติมตรงนี้ก็คุ้มแล้วไอ้คูปองเนี่ยเอาไปแลกค่าพลังได้ด้วยนะครับต่อมาเติมรายวันก็อันนี้ก็แนะนำตามทรัพย์ของทุกคนเลยอย่างสมัยผมเด็กๆเนี่ยก็เติมเกมวันละห้าสิบ ห้าสิบได้เงินไปโรงเรียนวันละร้อยไงแล้วก็เหลือเหลือจากกินข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เนี่ยเอามาเติมเกมเก็บไว้วันละห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยผมเติมทุกวันเลยนะอันเนี้ยก็ใครที่มีงบเท่าไหร่ก็แนะนำครับตามนั้นเลยเนี่ยพวกนี้ก็คุ้มเนี่ยจำกัดรายวันเนี่ยอันเนี้ยคุ้มมากยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้านี้ก็คุ้มนะครับเจ็ดสิบเก้านี้ก็คุ้มอืมคุ้มหมดเลยก็ตามกำลังทรัพย์ครับอันนี้คือเป็นแพ็คที่แนะนำต่อมาแพ็คที่แนะนำอีกก็คือแพ็คนี้ครับซื้อเพื่อรับหกร้อย อาร์ ซี แล้วจะได้เพิ่มมาอีกหลังจากปลดเลเวลนะอันนี้ราคาจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้านะผมผมเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองร้อยหกสิบเก้านี้จะเป็นมูลค่าทั้งหมดเทียบเท่าเติมนะเทียบเท่ากับราคาเติมนะ หนึ่งพัน บาทพูดง่ายๆเราจะประหยัดเงินไปราวๆประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนิดๆอืมประมาณนี้เจ็ดร้อยนิดๆเพราะมันราคาสองร้อยหกสิบเก้าประมาณนี้ครับก็เงินที่ได้นะครับผมนี่ครับก็จะได้ตามเลเวลเลยนะถ้าเรายิ่งเลเวลสมมุติเลเวลห้าสิบเก้าแล้วเนี่ยก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆตามนี้ทั้งหมดนี้จะได้ในราคาประมาณ สองพั พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มั้งเอ้ยไม่ใช่ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะถ้าจะไม่ผิดนะครับประมาณนี้นะโอเคหมดยังวะหมดยังวะน้อง
อืม แล้วก็ สาม แพ็กไง สี่ แพ็กไง แค่นั้นแหละที่เติมอะ
อ่ะต่อมาผมเติมแค่นี้แล้วผมก็แนะนำว่าแค่นี้ก็แล้วนะครับผมแค่นี้เนี่ยเติมแค่นี้ราวๆทั้งหมดนี้จะอยู่ในราคาประมาณต่อเดือนนะนะประมาณพันเดียวนะครับประมาณนี้เพราะเราอย่าลืมเราต้องเติมรายสัปดาห์ด้วยแต่ไม่ถึงหรอกพันประมาณไว้เฉย
เติมหนัก เติมหนักแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวไง ต่อไปก็เติมแค่รายอาทิตย์
อืม
ทุก ทุกอาทิตย์แค่อาทิตย์ละ เจ็ดสิบ กว่าบาท ทุกอาทิตย์เฉย
ใช่ต่อไปก็เติมแค่รายทีละเออเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะต่อมาเมื่อเราได้คูปองเติมรายสัปดาห์กับรายเดือนมาแล้วซื้ออะไรบ้างครับนี่แหละครับแนะนำเข้าที่นี่ครับหอการค้าเนี่ยซื้อพวกนี้แหละครับเนี่ยพวกเนี้ยแต่ผมผมเนี่ยซื้อผมนะแนะนำคือซื้อหมดแต่แนะนำคือซื้อที่คือมันจะได้ไม่พอเข้าใจปะมันจะได้ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่วะสามพัน
ๆหนักแค่
สามพันเท่าไหร่นี่แหละลืมละสามพันหก
สองหก หก หก
เออใช่แล้วมันซื้อทั้งหมดเนี้ยซื้อไม่ไม่หมดนะครับซื้อไม่พอพูดง่ายๆก็เลือกสิ่งที่ตัวเองอ่ะจะอัพไว้เป็นอันดับแรกก่อนเลยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยขัดเกลาถ้าเราอยากจะอัพขัดเกลาให้เต็มก่อนก็เนี่ยก็ซื้อไล่ทีละอันก่อนให้เต็มอะไรแบบเนี้ย
คุ้ม คุ้มสุดคือพิมพ์เขียวนะ
พินเขียวเออใช่พินเขียวหายากมากเลยใช่ใช่
เนี่ย หายากสุดแล้วอัปเกรดยังพอ อัปเกรดหาได้ตามรายวัน พิมพ์ แผ่นเกราะยังหาได้ตามรายวัน พิมพ์เขียวหายาก ได้น้อยด้วยใช้เยอะด้วย
อ๋ออันนี้นี่ตามที่น้องผมเลยน้องผมเล่นบ่อยเนี่ยก็หาได้ตามรายวันใช่ไหมน้อง
ใช่ เห็นแล้ว อัปเกรดไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อย ๆ อัป
อืมเพราะว่ามันอัพได้ต่อแค่มันปลดแค่เวลละวันหนึ่งอะนะแค่นั้น
ใช่ วันละเวลเอง มันมีเวลาสะสมหลายวันอะกว่าจะได้อัปทีหนึ่ง
อืมอ่ะแล้วก็พินเขียวนะครับแนะนำจริงอันนี้ต้องซื้อทุกวันเลยแล้วเราได้เงินตรงนี้ทุกวันด้วยก็แนะนำซื้อให้หมดครับก็พินเขียวหายากอยู่ต่อมาก็แผ่นเกาะนี่ก็หายากพอตัวเหมือนกันนะก็
ได้เยอะมาก ๆ ก็ อา ซื้อพิมพ์ พิมพ์เขียวก่อน แล้วก็แผ่นเกราะเหลือเศษนิดหน่อยก็ค่อยซื้อก็ได้ ขาดตรงไหนค่อยซื้อ
อืม อ่าใช่แล้วก็
เน้นพิมพ์เขียวเป็นหลักอะ
ขัดเกลาขัดเกลากับแผ่นเกาะนี่เหมือนกันเลยมันเหมือนตีบวกอะแต่ก็ประมาณนั้นครับผมไม่ผมไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรที่ดีที่สุดนะก็แนะนำเนี่ยพินเขียวเนี่ยดีที่สุดที่เหลือก็แนะนำให้ปรับใช้ตามเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่เลยครับว่าควรซื้ออะไรนะคือสุดท้ายมันก็ซื้อได้ไม่เต็มอยู่แล้วมันก็แบบรักพี่เสียดายน้องอะประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยเลือกซื้อเอาเลยครับให้หมดนี้แต่ซื้อให้หมดนะซื้อให้ให้หมดเลยนะแนะนำต่อวันนะโอเคเราสามารถมาขายคืนได้นะครับแต่ขายได้ราคาครับก็เก็บเก็บไว้ใช้ครับไม่ต้องขายคืนครับแนะนำไม่ว่าจะเหลืออะไรแล้วแต่ก็ไม่ต้องกดขายคืนเพราะว่าพวกนี้อนาคตยังไงเราได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องรีบครับไม่ต้องแบบเอ้ยขายขายหมวกคืนเนี่ยหมวกกูตันและอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บไว้ใช้ในอนาคตเลยครับหมดยังวะหมดแล้วมั้ง
แล้วก็ไปซื้อใน ซื้อขายด้วยเปล่า
ขายอะไรวะ
ร้าน ร้านค้าไง หมายถึงว่า
อ๋อร้านค้าเออใช่
ถ้าได้ตั๋วขาวมาซื้ออะไรบ้าง
สมมุติเวลาเราเติมมาอย่างที่ผมพูดแล้วอะนะครับเราจะได้เงินเงินเนี่ยตั๋วขาวตรงนี้มานะครับก็ถ้าที่แนะนำนะผมจำไม่ได้ว่าได้เงินมาเท่าไหร่ก็ประมาณ สามสี่ร้อย อยู่แหละนี่แหละครับนี่แพ็คแต้มแคมป์เนี่ยนี่นะครับซื้อมาเลยมันมันจำกัดต่อสัปดาห์นะซื้อมาเลยเนี่ยทั้งหมดนี้ขายอยู่ที่สิบอันก็เป็นเงินมูลค่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตั๋วขาวเนี่ยจะได้มาทั้งหมด ห้าพัน แต้มแคมป์เลยนะครับแล้ว ห้าพัน แต้มแคมป์นี่เราเอาไปอัพแต้มแต้มตัวละครเราให้เก่งขึ้นได้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับสองแพ็คนี้ครับแพ็คนี้คือแพ็คเกาะก็คือเราจะได้พวกเกาะมา เนี่ยเห็นไหมดูผมซื้อสองบาทถูกมากนะครับผมซื้อได้โอ้โหเยอะเยอะเลยผมลืมละซื้อได้เท่าไหร่ซื้อไปแล้วก็แนะนำให้ซื้อนะครับ
ประมาณ หกหกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ มั้ง แต่แต่ต่อต่ออันนะ
หกสิบเจ็ดสิบเลยเหรอ
ต่ออัน ใช่ ถ้าแบบเหมาหมดอะ หมายถึงถ้าเหมาหมดอะ
อ๋อ
หกสิบเจ็ดสิบ
อ๋อก็เอาสองคูณเจ็ดสิบไปครับเนี่ยที่ผมเหมาหมดเนี่ยเท่านั้นแหละครับ
ก็ถ้าเติมรายอาทิตย์ทุกครั้งมันจะได้ ร้อยแปดสิบ ก็เหมา สอง กล่องได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องแบบ
อืม
อาจ อาจจะไม่ได้แคมป์ ก็ต้องแบบคละเอาว่าอยากได้อะไร สาม อันนี้
อืม
คละๆ กัน
ใช่ถ้าเงินไม่พอก็ค้าเอาเองใช่
ได้แค่ สองอัน ว่าตัว ตัวเราต้องการอะไรมากที่สุด ประมาณนั้น
ต่อมาก็กล่องพินเขียวอุปกรณ์เสริมก็เอาไว้อัพอุปกรณ์ปืนนะครับผมเอาไว้อัพปืนนะอันนี้อันนี้หายากก็แนะนำให้ซื้อไว้นะครับส่วนใครที่เป็นสายคราฟของอันนี้ผมก็แนะนำนะเนี่ยอันเนี้ยได้ตั้งสามสิบชิ้นเลยนะครับชิ้นละสองบาทชิ้นละสองบาทรวมเป็นมูลค่าเงินหกสิบตั๋วเนี่ยโคตรถูกเลยนะครับเห็นปะก็ถ้าใครที่เป็นสายคราฟของเนี่ยก็ ก็มีไว้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยคราฟของเนี่ยปืนน่าจะอันนี้มากกว่าส่วนใหญ่ครับปืนมากกว่าใช่
ก็ เราสายประหยัด เราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช่ใช่เผื่อบางคนอ่า
เก็บไว้ เครื่องแต่ง เครื่องแต่งกายนี่ต้องข้ามไปนะ อย่า อย่าแวะเข้าไปนะคูปองหายนะ
เครื่องแต่งกาย
<chuckles>
เอ้ยเครื่องแต่งกายนี่อ๋อแต้มขึ้นครับผมแต้มขึ้นครับแบบโอ้ยิงแรงมากตั้งแต่ผมซื้อไอ้นี่มาเนี่ยยิงแรงมากเลยอยู่ไหนวะเนี่ยนี่เจอแล้วนี่ตั้งแต่ผมซื้อนี่มาแล้วผมรู้สึกแบบพลังมันเอ่อล้นอะมันยิงแบบเข้าเนื้อเน้นๆก็
<chuckles> หน้า หน้านี้เติมเท่าไรก็ไม่พอนะ
เออหน้านี้
มีหมื่นหมดหมื่น เข้ามาทีหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้กูโดนด่าอีกว่าเนี่ยเติมไปพันกว่าบาทโอ้ ซี พี ไอ้แต้มพลังหมื่นห้าอย่างโง่กูโดนด่า
กูซื้อแฟชั่นไง
เออกูโดนด่าอีกความสุขทางจิตใจนะครับผมนะก็
ไม่เป้าหมายคนเราไม่เหมือนกัน
นะครับความสุขทางจิตใจครับ อืม
เล่นให้สนุก
นะครับแต้มกูหมื่นสองกูเคยยิงหมื่นเจ็ดอยู่นะ
เบา
กูเคยยิงหมื่นเจ็ดเรื่องอยู่นะน้องวันนั้นใช่ปะใช่ปะน้อง
ๆ <chuckles>
วันนั้นมึงมายิงกับกูใช่ปะน้องไอ้ที่หมื่นเจ็ดแพ้โลน้องฮัลโหลไม่พอพอพอเลิกเลิกกวนส้นตีนดีกว่าครับมามามาเข้าสู่ในเรื่องดีๆแล้วแต่ไม่เคยโกหกใครเนาะโอเคครับก็เนี่ยนะครับเสื้อผ้าไม่ต้องไปซื้อนะครับก็เราสายประหยัดเงินไม่ค่อยมีครับตามนั้นโอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์เนื้อหากับการเติมในราคาถูกๆนี้อ่ะประมาณนี้ส่วนวิธีหาผมแนะนำกลับไปดูคลิปที่ผมอ่าทางมุมขวาบนของคลิปวิดีโอนะครับมุมขวาบนที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะผมจะมีสอนอยู่แล้วสายฟรีหาของยังไงก็สายวิธีหาของพวกอะไรยังไงต่างๆเนี่ยมาอัพค่าพลังเราอย่างเช่นที่ผมพูดไปในคลิปนี้ว่าพวกค่าพลังเกาะหรือตีอาวุธอะไรพวกเนี้ยตีบวกเนี่ยมันหาได้หาได้ยังไงอะไรอย่างนี้ก็แนะนำกลับไปดูคลิปอ่ามุมขวาบนนะครับเครื่องหมายตกใจนี้มันจะมีเอ่อนี่อยู่นะคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้อยู่นะครับก็แนะนำดูคลิปให้จบใจไหมเฮีย
ก็เป็น
จริงพี่เฮียเอออย่ากอเหมือนกูนะเว้ยพวกเพื่อน
อันนี้อันนี้ผมด่าผมด่าน้องผมนะมึงอะไอ้ตังเข้าใจป่ะน้องดูคลิปให้จบไอ้เหี้ยมาหื
ถ้าเราจริงพี่ไอ้เฮีย ขี้เกียจดูก็คูณสองดิพวก
ม อืมสักทีสักทีดูคลิปให้จบน้อง
ไอ้ที่ขี้เกียจดูก็คูณสองเหมือนผมนะครับ
คือคือคนดูมาถามกูอ่ะกูกูไม่หงุดหงิดหรอกนะแต่มึงอ่ะมึงคนใกล้ตัวกูมึงทำคลิปกับกูแท้ๆมึงมาถามกูว่าทำไงวะพี่โอ้ตายเฮียนั่งทำคลิปกับกูอยู่แท้
จะได้ประหยัดเวลา เฮีย โอ้โห ยถามง่ายกว่า
จริงนะผมสาบานนะครับน้องผมนี่ดูคลิปไม่จบจริงๆนะมาถามผมเนี่ยคุณต้องตีนผมนี่ไม่ตอบเลยหงุดหงิด โอเคครับคนดูคลิปนี้น่าจบแล้วล่ะตังหลังจากนี้สัญสัญญาพี่ได้ไหมดูคลิปพี่จบนะน้องแล้วค่อยมาถามพี่นะพี่แบบหงุดหงิดมากเลยขี้เกียจมานั่งตอบอ่ะคือพี่ทำไปแล้วอ่ะเข้าใจปะพี่ทำไปแล้ว
ต้องกลับไปดูคลิปใหม่เลยพี่ ได้เลยพี่ชาย โอเคครับ
เออแล้วและเองเองมีสมองไหมเนี่ยเองมีหรือเปล่า
โอ้โห
ถ้าเองมีพี่ฝากรบกวนบางอย่างพี่ลืมพูดหรืออะไรไปเองก็ดูจากคลิปพี่เสร็จแล้วเองคิดคิดมาวิเคราะห์แยกแยะเองหน่อยได้เปล่าน้องเองคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ไหมได้ใช่ไหมน้อง
น้อยนิด ได้อยู่แล้วครับพี่ชาย ได้ครับ
อ่าได้ก็โอเคอ่าพี่ไม่พี่ไม่ทำแบบจัดเรียงเนื้อหาคอนเทนต์แล้วนะพี่สไตล์พี่ไปเลยนะ
ได้เลยครับพี่ชาย
อ่าโอเคน้องเออฉลาดฉลาดบ้างน้อง หัดเรียบเรียงบ้างอ่าโอเคครับคนดูครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้เลย
subscribe ผมด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าช่วงเนี้ยจริงๆอ่ะตัวตนผมนะกูส้นตีนอย่างนี้แหละแต่ว่าที่ทุกคนยังไม่เห็นก็เพราะว่าผมยังอันนี้มันเกมใหม่ของผมแล้วผมยังไม่ได้แบบว่าอันนี้มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแบบแนวความรู้ผมเลยยังไม่ค่อยมาแบบมาเล่นหน้าเล่นตาหรือกวนส้นตีนอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมหมดคอนเทนต์ที่ประเภทแบบแนวความรู้ไปแล้วทำกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้เดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะมาทำเกี่ยวกับแนวแบบกวนส้นตีนตามสไตล์ผมแล้วก็คือไปยิงคนในเปิดหัวแดงยิงคนอะไรอย่างเงี้ยแบบแกล้งดักคนทำคลิปแบบแนวกินเกรียนอะไรประมาณเนี้ยครับนะคนก็เจอกันครับหวังว่าจะมีวันนั้น บ๊ายบายครับผมทุกคน
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองคนไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.